สวัสดีทุกท่านนะครับเด้อนี่อีกเครื่องหนึงนะครับผมเพิ่งแกะกล่องเสร็จนะครับ Yamaha PSR อี สี่ สามสาม นะครับ ตัวนี้เสียงมวลๆนะครับผมสภาพจอที่สวยครับ เปลี่ยนเสียง เปลี่ยนเสียง นะครับตัวนี้มีตัวโยกเสียงนะครับ มีพิทเบนโยกเสียงด้วยนะครับผมนี่มีพิทเบนโยกเสียงสภาพที่สวยนะครับ นี่ครับเบิ้งนะครับสภาพสวยๆนะครับ เอาท่านใดสนใจเด้อนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ นะครับ มีจังหวะนะครับ จังหวะก็จะมีโบเลโรนะครับ อ่าโบเลโรลงไว้ให้เรียบร้อยนะครับแต่โบเลโรนะครับก็จะเป็นสามชานะครับ แบงค์ที่สอง อันนี้ผู้เด็กจะต้องมาแต่งเสียงไหมนะครับ แน่นะครับ นี่จะเป็นจังหวะผู้ไทยนะครับ แบงค์ที่นะครับ อันนี้เสียงอัดจากโทรศัพท์เลยนะครับเด้อ นะครับหน้าจอใสๆนะครับ เอานะครับถ้าใครสนใจติดต่อเข้ามานะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับพร้อมแถม หนังสือโน้ตให้หนึ่งเล่มนะครับผมตามนี้เลยนะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทครับผม สวัสดีครับ